และสำหรับนะครับภายในคลิปวิดีโอตัวนี้ครับหลังจากที่เราครับได้ติดค้างกันไว้ครับถึงการหาวัตถุดิบต่างๆเอ่ยครับที่จะมาทำเป็นอาวุธหรือชุดเกราะต่างๆให้เราได้สวมใส่กันก่อนอื่นเลยครับผมต้องแยกก่อนครับว่าการ craft ของตัวเกมนี้ครับแบ่งออกเป็นสองอย่างหลักๆก็คืออุปกรณ์ครับกับอาหาร potion อันนี้ผมรวมกันนะอาหาร potion ซึ่งนะครับมันแยกออกเป็นสองอย่างหลักๆภายในคลิปวิดีโอนี้เอาแค่อย่างเดียวก่อนนะผมก็คืออุปกรณ์กับดาบผมเอาแค่อย่างเดียวก่อนนะครับในส่วนของอาหารนะครับอาหารหรือ potion เนี่ยขออนุญาตแยกออกเป็นอีกคลิปหนึ่งผมไม่แน่ใจว่าจะได้ทำหรือเปล่านะเพราะว่าส่วนใหญ่ผมเองก็ไม่ใช่เป็นสาย craft อาหารหรือ craft potion นะผมปกติก็ซื้อกินตลอดนะครับใน market นะผมหรือตลาดโลกอ่ะอันนี้เผื่อกรณีที่ใครยังไม่รู้นะครับผมจริงๆวัสดุต่างๆนะผมหรือของต่างๆเนี่ยวัตถุดิบต่างๆเนาะ เราเนี่ยมีวิธีเช็คจาก monster โดยตรงได้เลยนะครับผมเนี่ยพวกของเหล่านี้นะซึ่งในส่วนของของที่เป็นแบบ uncommon เนี่ยผมอาจจะไม่ได้อธิบายนะเพื่อนๆเพราะมันหาง่ายมากจริงๆครับสำหรับ uncommon ผมอธิบายตั้งแต่ ไม่ใช่ดิ common อ่ะสีเทาอาจจะไม่ได้อธิบายเอออาจจะอธิบายเป็นในส่วนของ uncommon rare epic นะครับผมลงมาจนถึง Legendary เหล่านี้นะผมเออในส่วนของสีเทาอาจจะไม่ได้สอนวิธีหานะครับผมอ่าแล้วก็วิธีดูครับของที่ drop จากมอนครับจริงๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถเดินไปใกล้ๆแบบนี้แล้วก็เอา cursor เมาส์ชี้พร้อมกับกดลูกกลิ้งครับลูกกลิ้งตรงเมาส์ครับคลิกแบบนี้นะผมมันก็จะบอกเลยว่าตัวนี้ครับมีโอกาส drop อะไรบ้างอ่าจริงๆมันดูง่ายมากครับเห็นไหมเนี่ยสามารถดูได้เลยแต่นะผมข้อควรระวังอีกอย่างหนึ่งครับถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยจะมาฟาร์มวัตถุดิบจากไอตัวที่อยู่ข้างหน้าผมเนี่ยมันฟาร์มไม่ได้แล้วเพราะว่าผมเนี่ยเลเวลสูงเกินไปนะต่อให้ผมตีมันครับ อ่าสมมติว่าผมไปตีมันนะเออเดี๋ยว โอเคผมฆ่ามันได้ครับเลเวลมันห่างเกินไปมันไม่ drop ของให้ด้วยนะครับอันนี้คือข้อควรระวังนะผมอ่าต่อมาเราจะมาไล่เก็บนะครับแต่ละชิ้นแล้วเนาะว่า มีอะไรยังไงบ้างอ่ะผมเปิดอาวุธที่มันสูงสุดแล้วกัน Rock นะครับขุดหินทั่วไปนะครับอันนี้ไม่ไม่อธิบายอันนี้ drop จากมอนผมในส่วนต่อมาครับอ่าอันนี้ครับ ก็ drop จากมอนนะครับผมประเภทเนี่ยประเภทที่ผมเคยเจอส่วนใหญ่จะเป็นประเภทขนสัตว์อาจจะหาจากตัวหมีก็ได้นะผมอันนี้ข้ามๆไปเลยแล้วกันอ่ะอันนี้อาจจะหาแบบยากนิดนึงเผื่อใครไม่รู้จริงๆนะมันจะเป็นหินนะครับเป็นหินให้เราไปขุดนะครับผมรูปร่างมันจะเป็นอ่ะนี่ประมาณครับแบบข้างหน้าผมเลยเพื่อนๆปึ๊บนะครับผมจะเป็นก้อนแบบนี้ครับให้เราไปขุดนะครับชื่อว่า Moon stone นะครับผมประมาณนี้ผมสำหรับหินก้อนนี้นะผมแล้วก็มีอะไรอีกนะ มีในส่วนของอ่าอันนี้อันนี้ เป็นหินเอ่อเป็นเหล็กดิไม่ใช่ เป็นเหล็กผมเรียกว่าก้อนเหล็กแล้วกันนะผมในส่วนตรงนี้เนี่ยมักจะ drop ครับ จากเอ่อ monster ที่ใส่ชุดเกราะนะครับผมเออมีหลายประเภทมากเลยใส่ชุดเกราะเดี๋ยวผมอาจจะขึ้นภาพคร่าวๆให้แล้วกันว่ามีโอกาส drop ในตัวไหนบ้างซึ่งถ้าเกิดผิดถูกยังไงหนุ่มอย่าว่าผมเลยนะผม <laughs> ผิดถูกยังไงอย่าว่าผมเลยหนุ่มผมจะแบบนึกๆจากประสบการณ์ที่เคยตีแล้ว drop มาแล้วกันนะก็จะมาจากพวกนี้พวกนี้นะครับผมแล้วก็อย่างต่อมาครับอ่าอันนี้เป็นหินสีเขียวต้องใช้ pickaxe ในการตีนะจริงๆมันเขียนว่า emerald ไม่ใช่เหรอวะ Emerald โอเคนะครับผมอันนี้ครับเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูครับจะเป็นก้อนสีเขียวแบบนี้ครับให้เราไปขุดได้แต่สิ่งที่สำคัญเลยครับดูเหมือนว่าการขุดเนี่ยต้องมีเลเวลพอสมควรนะน่าจะอยู่ที่ประมาณเลเวลห้าเลเวลเจ็ดในการขุดนะครับเจ้าตัวสีเขียวตรงนี้นะครับผมฮะต่อมานะครับผมอันนี้ครับ drop จาก monster นะครับผมที่อยู่ภายในอันนี้เพื่อนๆนะครับผมผมไม่แน่ใจว่าผมมีภาพให้ดูหรือเปล่านะถ้าเกิดมีภาพจะขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้นะครับผมประมาณนั้นประมาณนั้นอ่ะนะครับ drop จากไอตัวนั่นแหละนะครับผมโอกาส drop ค่อนข้างน้อยนะผมหรือวิธีมาครับถ้าใครอยากมาเนาะนะครับ map กว้างใหญ่ไพศาลครับซูมมาครับตรงนี้ครับ มันจะอยู่ในเนี่ยครับในสุสานจะเป็นเหมืองให้กับเราได้เข้าไปนะครับผมอยู่ในบริเวณตรงนี้เลยเพื่อนๆสามารถกดนะครับกดที่ monster นะผมกด looking แล้วก็ชี้บอกอย่างนี้ได้ครับว่ามัน drop อะไรบ้างนะผมตามที่ผมได้สอนไปเลยนะครับในส่วนของตรงนี้อ่าเราตรงนี้จบไปอ่าในส่วนของตรงนี้ จากไหนวะ อ๋อเหมือนกันนะครับอยู่ในที่เดียวกันอยู่ในที่เดียวกันที่เดียวกันกับไอ้เมื่อกี้แหละนะครับผมมันจะเป็นก้อนสีส้มๆนะครับผมผมไม่แน่ใจผมมีภาพให้ดูหรือเปล่านะเดี๋ยวขึ้นภาพนะครับ ก้อนสีส้มอันนี้เนี่ยก็ต้องใช้เลเวลในการขุด เยอะกว่าสีเขียวนะครับผมขุดเยอะกว่า emerald นะครับผมเพราะว่ามันเป็นแร่ที่มีความแข็งเนี่ยแข็งยิ่งกว่านะครับผมแล้วก็โอ้สิ่งที่สำคัญเลย pickaxe นะครับไม่ว่าจะเป็นเอ่อ pickaxe สีเทาสีเอ้ยสีเทาไม่เคยลองอ่ะแต่สีเขียวเนี่ยผมผมก็เอา pickaxe นะครับ uncommon เนี่ยไปขุดมันก็ขุดได้นะครับผมแต่คิดว่าถ้าเกิดมี pickaxe ดีๆในการขุดนะเช่น pickaxe เอ่อ rare ขึ้นไป epic ขึ้นไปก็ใช้ของเหล่านั้นน่าจะดีกว่านะครับผมอันนี้ผมมีแค่นี้ไงผมไม่ได้ craft เพิ่มนะผมก็เอาตามนี้นะครับอ่าอันนี้ครับอันนี้สิ่งที่สำคัญมากเลยหลายคนอาจจะยังไม่ทราบกันไม่ว่าจะเป็นหินครับหน้าตาแบบนี้นะครับผม ที่มันเขียนว่า อะไรวะ Sigil Sigil อ่า Sigil <laughs> ใช่บอกว่า Sigil อ่า Sigil legendary นะครับ Sigil epic อ่า Sigil rare นะผม Sigil uncommon อ่านะผมสามารถนะผมซื้อกับแม่ค้าสามตาได้เลยเผื่อใครไม่ทราบครับ เดี๋ยวไปให้ดูอีกนะครับ ไปแป๊บอ่ะขี่ม้าได้นี่หว่าโอเค แม่ค้าสามตาเผื่อใครยังไม่ทราบจริงๆนะว่าแม่ค้าสามตาอยู่ตรงไหนครับผมเรียกชื่อนี้บ่อยมากนะครับ จริงๆถ้าเกิดได้ดูคลิปก่อนหน้านี้นะผมเกี่ยวกับสอนระบบการเล่นไปบ้างเนี่ยน่าจะรู้แล้วนะครับว่าอยู่ตรงนี้นะผมอ่ะเราสามารถครับซื้อหินนะครับผมที่เป็นตัวแปรหรือวัตถุดิบสำคัญนะผมในการนะผมผลิตอาวุธต่างๆได้จากตรงนี้เลยครับ อ่ะมีนะครับมีตั้งแต่ Uncommon Rare ครับ เอ่อ Mystic นะผม Legendary คล้ายๆเป็นหินเวทมนต์นะครับที่เป็นส่วนผสมในการผลิตเนาะโอเคสามารถซื้อจากนางได้เลยนะครับมีอะไรอีกไหมอ๋อไอตัวนี้ ตัวนี้ก็อยู่ในสุสานเหมือนเดิมเพื่อนๆสุสานตัวเดิมครับที่ได้บอกไปเลยครับนะครับนี่สุสานตัวนี้นะสุสานตัวนี้เดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดูคร่าวๆครับตามนี้ภาพคร่าวๆตามนี้คร่าวๆโอเค ตามนั้นตามนั้นภาพคร่าวๆครับต่อมาครับ อ่าน่าจะเป็นเกลือเกลือไม่ใช่เกลือเด็กคล้ายๆเป็นเศษหยากไย่ปะนะครับอ่ะตัวนี้ครับ ตัวนี้ drop จากแมงมุมครับในสุสานเมื่อกี้เลยครับเมื่อกี้เลยสุสานเมื่อกี้เลยนะครับมีโอกาส drop จากแมงมุมเนี่ยค่อนข้างเล็กน้อยครับอยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูนะครับน่าจะอยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับน้อยมากครับสำหรับชิ้นนี้นะครับผมแล้วก็ หมดหรือยังวะมีอะไรอีกไหมวะไอหินนี้บอกไปแล้วนี่ไปแล้ว โอเคพวก uncommon ผมไม่ได้สอนนะเพื่อนๆ uncommon ไม่ได้สอน แล้วก็ในส่วนของอาวุธอ่ะอาวุธเรามาโบรตัวนี้แล้วกัน อาวุธอาวุธอ๋อนี่สำคัญนี่สำคัญอาวุธอาวุธนะครับผมต้นไม้นะครับผม ต้นไม้เนี่ยผมอาจจะไม่ได้เจาะลึกแล้วกันนะเออในส่วนของ oak wood อะไรเนี่ยครับอืม oak wood อ่ะปาล์มอ่ะปาล์มเนี่ยปาล์มนี่คนอาจจะไม่รู้นะผมต้นปาล์มเออต้นต้นปาล์มคืออะไรวะเมเปิลอันนี้ปาล์มอันนี้เมเปิลอันนี้ปาล์มอันนี้เมเปิลอย่ารวนไมกี้สติสติไมกี้อ่ะสำหรับพวกปาล์มกับเมเปิลนะครับผมอ่าเรามาดูในส่วนของเมเปิลก่อนแล้วกันเพื่อนๆเมเปิลนะครับถ้าใครที่มี game pass แบบว่า map อาจจะโชคดีหน่อยครับเราสามารถกดที่ตรงนี้ได้เนาะเอ้ยไม่ใช่ checkpoint สิมาที่เก็บเกี่ยวเอา checkpoint ออกแล้วก็ lumber อ่า lumber นะครับผมในส่วนของตรงนี้เนี่ยมีต้นเมเปิลเยอะพอสมควรเลยส่วนใหญ่นิยมจะเป็นบริเวณนี้นะเพื่อนๆเนี่ยมันจะมีจุด warp ตรงนี้ครับเพื่อนๆสามารถ warp มาได้ชื่อนี้นะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูฟุ๊บ เล็กชิบหายเลยนะครับก็ warp มาที่ตรงนี้ได้นะครับสำหรับนะครับต้นเมเปิลเนี่ยอ่านี่นี่ เมเปิลตรงนี้เมเปิลเมเปิลเห็นไหมอ่านี้จะเป็นต้น โอ๊กนะครับอืม oak tree oak tree oak tree เนี่ยสามารถมา ฟันตรงนี้ได้นะครับอืมนี่โอ๊กเนี่ยมันจะมีชื่อบอกอยู่นะครับเพื่อนๆอ่ะต่อมาครับเป็นต้นปาล์มต้นปาล์มเนี่ยถ้าเป็นที่เกาะแรกนะครับผมผมใช้คำว่าเกาะแรกนะอันนี้เกาะแรกอันนี้ผมแยกเป็นเกาะอีกเกาะหนึ่งนะครับผมต้นปาล์มพอมีบ้างในเกาะแรกจะเป็นแถวเขตทรายครับมันมันจะคล้ายๆต้นมะพร้าวเพื่อนเออถ้าอธิบายง่ายๆครับเป็นต้นมะพร้าวเนี่ยเห็นไหมมันจะเขียนปาล์มอยู่นะครับ palm tree palm tree นี่นะครับผมมีเหมือนจะมีแค่สองจุดนะถ้าผมจำไม่ผิดเอาสามเหรอ มีไหม อ่ามี <laughs> มันห่างกันอะอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะแต่ถ้าเยอะสุดนะครับจะเป็นที่ทะเลทรายครับ ทะเลทรายเยอะหน่อยนะครับหลายที่เลยนะเนี่ยปาล์มปาล์มปาล์มชี้ไปไหนปาล์มหมดเลยนะ คร่าวๆ ประมาณนั้นสำหรับการหาปาล์มนะมีอะไรอีกนะอ่ะต่อมาครับสำหรับตัวนี้นะครับผมไอตัวนี้เนี่ย มาจากต้นไม้นะครับผมมีให้เราขุดอยู่บ้างเป็นบางแห่งนะครับผมอ่ะเพื่อนๆสามารถกดนะครับ เอ่อ map ตามผมเลยก็ได้ครับถ้าใครที่มี game pass จะสบายหน่อยแต่ถ้าไม่มี game pass จำเอานะครับว่าอยู่ตรงไหนนำสู้มาครับนี่มันจะมีอยู่บริเวณตรงนี้ครับนี่ตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับหนึ่งสองสาม สี่นะครับผมคร่าวๆประมาณสี่ต้นอ่าห้านะครับนี่อยู่โซนนี้ครับเพื่อนๆนะครับให้เรามาที่โซนนี้เลยก็ได้จุด warp น่าจะอยู่ใกล้สุดน่าจะเป็นตรงนี้แหกด่านออกมาครับแหกด่านออกมาหรือจะโค้งมาตรงนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะคร่าวๆนะครับตามนี้นะครับ แล้วก็อีกพันนะครับอีกพันหนึ่งที่หายากพอสมควร นะครับมันชื่ออะไรวะอ่ะอันนี้อันนี้อันนี้เออนะครับอันนี้ก็ถือว่าหายากมากๆหนูน่าจะต้องใช้เลเวลนะครับในการเก็บเกี่ยวพอสมควรนะครับอืม สำหรับวันนี้เนี่ย ผมโอ้โหผมรู้สึกว่าไอ้ต้นเมื่อกี้หายากแล้วนะไอ้ต้นเนี้ยหายากมากกว่าเท่าที่ผมดูในแมปนะมีเพียงแค่ไม่กี่จุดจริงๆเพื่อนๆ อ่ะอันนี้หนึ่ง นะครับอ้าวอย่าบอกนะว่าสองจุด อืม มีแค่สองเองเหรอ สามนี่สามจุด ผมก็ไม่เคยเห็นหน้าตาต้นมันนะเพราะไม่เคยไปดูนะครับอ่านี่ไง สี่จุดนะครับก็คือจะอยู่โซนนี้เนี่ยเท่าที่ผมลองสำรวจแล้วนะครับอยู่โซนนี้นะผมสามสี่จุดแต่ค่อนข้างแต่ละจุดก็ห่างกันพอสมควรผมอาจจะต้องวิ่งนะครับไปมาด้วยแต่จริงๆเนี่ยของที่ผมโชว์เนี่ยมันเป็นของระดับ Legendary นะครับผมเออไม่ใช่ Unique เลยดีกว่า <laughs> Unique อ่ะ Legendary ก็อาจจะได้ใช้วัตถุดิบเหล่านี้อยู่บ้างแต่กว่าที่เพื่อนๆเนี่ยจะมาคราฟของเหล่านี้ได้นะครับผมเลเวลตัวเพื่อนๆเนี่ยก็ต้องสูงพอสมควรแล้วต้องแบบห้าสิบ up เลยในการใช้หนมของ Legendary ขึ้นไปหนมหรือแม้แต่ของ Unique หนมก็ต้องเลเวลครับอยู่ที่ห้าสิบห้าหนมไม่ใช่เลเวลน้อยๆนะครับผมเออเพราะงั้นนะครับจริงๆของเหล่านี้เนี่ยเก็บจากหีบหนมหรือ หาจากมอนไปก่อนก็ได้หนมผมว่าผมน่าจะหมดแล้วนะ มีอะไรอีกวะ น่าจะมีอะไรอีกไหมนะครับผมแต่มันจะมีอ๋อมันจะมีหินตัวหนึ่งเป็นหินลาวาแต่ผมไม่แน่ใจว่าไอหินตัวนั้นอ่ะ มันเอาไว้ทำอะไรมันจะเป็นคล้ายๆหินลาวาหรือหินไฟนะผมเดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดูครับประมาณนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นวัตถุดิบที่เอาไว้ทำอะไรนะแต่เท่าที่เช็คดูตอนนี้เนี่ยเอ่อไม่ว่าจะเป็นเกราะเอยนะครับผมอาวุธเอยเนี่ยไม่มีส่วนผสมของไอ้นั่นเลยนะอืมจริงๆจริงหรือว่าอยู่ในส่วนของนักเวทวะไม่มีนะไม่มีไม่มีอ่ะมันจะเป็นหินนะครับหน้าตาแบบที่ผมได้โชว์ไปซึ่งการหาหนมเผื่อใครแบบต้องการหานะ มันจะอยู่ในส่วนของตรงนี้ครับในสุสานเหมือนเดิมครับสุสานเหมือนเดิมเลยนะครับผมเออจริงๆนอกจากสุสานมันก็มีอีกนะครับมันจะกระจายอยู่หลายจุดพอสมควรผมตอนเท่าที่ผมจำได้คืออยู่ในสุสานอ่ะ คร่าวๆครับสำหรับการหาวัตถุดิบครับในการทำอุปกรณ์หรืออาวุธก็จะเป็นประมาณนี้อาจจะไม่ได้สอนในส่วนของอาหารหรือ potion ก็ต้องขออภัยนะเพราะว่าไม่งั้นคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับผมแต่ถ้าเกิดคลิปนี้กระแสดีเพื่อนๆให้ความสนับสนุนนะครับการกดไลค์นะครับผมอาจจะทำคลิปเกี่ยวกับอาหารแล้วก็ potion ด้วยนะผมอย่าลืมครับกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมหน่อยนะไลค์นะครับกดไลค์